นะครับอยู่ที่เมืองใหญ่นะฮะสิ EP นี้ FC ครับนะ ผม มองเลยนะว่าไอ้ปอบเหลืองที่ดาวอังคารเนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้น่าโดนไอ้แป้งด่านะ เราก็น่าโดน ไอ้แป้งด่านะ เพราะว่าไปยุให้มันถูกฟ้องเงี้ยเชื่อเลยคืนนี้ไอ้แป้งเล่นปอบเหลืองเละคืนนี้เนี่ยการันตีเลยว่า ไอ้แป้งมันไม่ยอมอยู่แล้ว นะครับคืนนี้ผมเชื่อเลยว่า โดนเละครับ นะครับโดนเละนะครับ แป้งเล่นปอบเหลืองเละคืนนี้ เชื่อผมไม่เลย ผมการตีแล้วยืนยันและนอนยันเลยว่าคืนนี้นะครับสนุกแน่นอน นะยุให้แป้งด่า นะครับ ด่าปอบเหลือง เอา นะครับยุนะ ยุเลย นะครับผมเชื่อว่า ผมอยากจะให้มันโดนให้หนักๆนะ อยากจะให้มันโดนให้มันหนักๆเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะครับมันร้ายกาจนะอีบ่างช่างยุก็คือปอบเหลืองนะครับ ปอบเหลืองเป็นบ่างช่างยุและเป็นตัวคุมเกมหรือเป็นทาสรับใช้กับเจ้าแม่ที่ดาวอังคาร นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับยังไงก็สนุกแน่นอน นะครับ ไปสิครับกลับบ้านเราเสร็จภารกิจแล้วนะครับสิก็ผมเชื่อว่าคืนนี้นะครับนะไอเดียวดายนะครับเดียวดายผมตั้งฉายาให้มันใหม่นะ ผมตั้งฉายาให้มันใหม่นะชื่อเดียวดาย นะครับ เดียวดายคือไอ้แป้งอะไรผมตั้งชื่อใหม่ทุกวันนี้ไม่มีใครคบมันเลยนะ ผมเชื่อว่าคืนนี้ FC ครับคอยดูครับว่ามันแน่นอนนะครับไอเดียวดายออกมาเล่น ปอบเหลืองเละแน่ๆครับนะเพราะว่าปอบเหลืองไป สั่งให้เจ้าแม่ไปฟ้องมันนะครับนะครับล่าสุดนะครับการตีว่านะครับเจ้าแม่ฟ้องนะครับเจ้าแม่ฟ้อง ไอเดียวดายนะครับนะ ก็เห็นว่าแบบนั้นนะครับก็รอติดตามชมว่าจะฟ้องได้หรือเปล่า จะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่าก็ลองติดตามดูนะครับผมก็มาอัปเดตให้ FC ได้ฟังกันนะครับวันนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับกรรม นะครับไอเดียวดายก็ปากเหลือเกิน นะครับ มันก็พอๆกันครับโหสะใจครับตอนนี้นะครับ คำสาบานเนี่ยมันกำลังทำงานอย่างหนัก นะครับคำสาบานเนี่ยมันกำลังทำงานอย่างหนัก FC ครับนะตอนนี้ก็ <coughs> บ้านแตกแสกขาด เรามารอดูว่าคืนนี้นะครับไอเดียวดายคนนี้นะครับหรือไอแป้งเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่า รอดูถ้ามันขึ้นนี่นะ เราอย่าไปดูมัน เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาชี้แจงให้ FC ดูอย่าไปดูมันนะครับ ไปดูก็ไปเพิ่มยอดวิวกับมันนะสิ อย่าไปดูอย่าไปให้ค่ามัน นะครับ เอารถติดนะครับยาวเหยียดนะสินะครับ ก็อย่าไปให้ค่ามันสิถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมเนี่ย นะครับกับทีมงานก็จะมาทำคลิปให้ FC ดู แต่ผมเชื่อว่าคืนนี้นะครับแป้งไม่กล้า เดียวดายเนี่ยเดียวดายคนเนี้ยไม่กล้าแน่นอน ไม่กล้าที่จะฟาดแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็มีความรู้สึกว่า แป้งน่าจะห่วงหดนะไม่กล้ากับปอบเหลืองหรอก นะครับ ไม่กล้าปอบเหลืองหรอก แต่ถ้าผมเป็นไอเดียวดายนะ ผมจัดชุดใหญ่เลยอะนะครับผมจัดชุดใหญ่ไฟพริบเลยที่ทำให้ผมถูกฟ้องเนี่ย นะครับผมไม่เอาไว้หรอกไอ้สิ นะครับด่าเสียผู้เสียคนเลยแหละ เพราะว่าไอ้นี่คือตัวยุนะครับ เป็นคือตัวยุทำให้ไอเดียวดายถูกฟ้องเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยนะ โอ้โหงานนี้จะบันเทิงเลยไอ้สิครับ นะก็เห็น FC เข้ามาคอมเมนต์เยอะนะครับว่าสะใจสะใจผมก็ต้องสะใจไปด้วยสิครับ ใช่ป่ะผมก็ต้องสะใจไปด้วยดีที่มันถูกฟ้องอะ ที่ครอบครัวมาฟ้องเองตอนนี้ผมก็ต้องสะใจกับ FC ไปด้วยดิ นะครับเพราะฉะนั้นก็นะ FC นะ รอติดตามชมว่า จะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่าจะฟ้องกันจริงหรือเปล่า แต่ผมเห็นเจ้าแม่ร้องไห้ไลฟ์สดร้องไห้เมื่อสักครู่เนี่ยผมเห็นเขาร้องไห้แล้วผมว่าเขาฟ้องจริงนะ ผมว่ามันฟ้องจริง นะครับเพราะว่ามันได้กำลังจากปอบไปเยอะนะครับแล้วก็ ปอบเป็นนายทุนให้ด้วย นะครับ นะปอบเหลืองที่อยู่ฝรั่งเศสนะครับเป็นนายทุนให้ ผมเชื่อว่ามันฟ้องแน่ๆนะครับนะค่าน้ำมันปอบเหลืองก็จ่ายให้ค่าเดินทางก็จ่ายให้นะครับนะ ก็ นี่ครับวันที่เรารอคอยก็มาถึง นะครับคำสาบานมาทำงานแล้วนะครับ ครอบครัวแตกกันเละเทะไปหมดนะครับนี่ นะครับผมพูดถึงนิทานนะพี่ครับเป็นนิทาน เป็นแค่อาชญานิยายนอกโลกนะครับซึ่งไม่มีอยู่จริงในไทยนะครับเป็นเพียงแค่คอนเทนต์นะครับท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อ บุคคลที่3ผมเจ้าของช่อง ไม่ขอรับผิดชอบนะครับเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ มาเล่าให้ FC ฟังเฉยๆทำไมรถติดขนาดนี้ FC ครับ ทำไมรถติดขนาดนี้นะครับ โอ้ถึงบ้านกี่โมงครับ นะครับก็ฝาก FC ทุกคนนะครับนะอย่าไปคอมเมนต์ ด่าทอใครมันทำให้ FC เสี่ยง เขาจะฟ้อง FC ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ครับโอ้โห แตกกันยับนะครับ ฟ้องกันยับครอบครัวแตกกันยับนี่ครับ ผลกรรมที่ทำไว้นะครับนะ ก็ กรรมนะครับไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับชาตินี้นะครับ FC ท่าน คุณทำกรรมดีคุณก็ได้ดีคุณทำกรรมไม่ดีคุณก็ได้กรรมไม่ดีออกไป นะครับก็ฝากให้ทุกท่านนะครับนะอย่าไปทำลอกเลียนแบบนะครับ แบบไอ้แป้งผมบอกแล้วเป็นไงครับผมก็เตือนมาแล้วเมื่อเช้าผมก็เตือนว่าเดี๋ยวมึงโดนฟ้องนะเรียบร้อย ไม่ทันขาดคำเลยผมทำคลิปเมื่อเช้าระวังนะมึงจะถูกฟ้องนะแบบคลิปผมมาเปิด ก็พูดอยู่ไม่ใช่ไม่พูดเตือนก็เตือนก็แล้วอะไรก็แล้ว แล้วยังดื้อดันทุรังไปเปิดคลิปแน่จริงคืนนี้มึงเปิดอีกสิ ฮะแน่จริงคืนนี้มึงมาเปิดอีกสิ ใช่ป่ะกูจะรอดูว่าคืนนี้มึงจะเปิดอีกเปล่า นะครับถ้ามึงแน่จริงอ่ะเปิดเลย นะครับ คืนนี้ผมดูทรงแล้วไม่กล้าหรอก โอ้เพราะเขายื่น คำขาดมาขนาดนี้ว่าจะฟ้องนี่ ถ้าแป้งถ้ามึงกล้านี่ถือว่ามึงสุดยอดเลยนะ ถ้ามึงกล้าฟาดอีกถ้ามึงกล้าเปิดคลิปเสียงอีกนี่คือสุดยอดเลยนะ แต่อย่างว่าคลิปเสียงมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ นะเพราะศาลเขาไม่รับฟังว่า คลิปเสียงนี่คือคลิปใคร นะ ถ้าต่อสู้เนี่ยผมว่าไอ้แป้งอาจจะรอดนะเพราะว่าการที่เอาคลิปเสียงมาเปิดเนี่ยมันศาลเขาพิสูจน์ไม่ได้ไงว่า คลิปนี้มันเป็นของเจ้าแม่มันเป็นเสียงเจ้าแม่เขาไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์หรือตัวตนได้นะครับก็อาจจะยกผลประโยชน์กับจำเลยนะครับก็คือจำเลยแป้งนะครับ อาจจะยกผลประโยชน์ให้นะครับก็คงจะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมคุยกับทนายหลายคนที่ผมปรึกษามาเนี่ยเขาบอกว่า เสียงเนี่ยมันไม่สามารถยืนยัน ตัวตนได้ว่าเป็นใครแต่ถ้าไอคลิปเสียงเนี่ยถ้าเขาบอกชื่อนามสกุลเขาเนี่ยเรียบร้อยครับ แต่เป็นคลิปเสียงพูดกันสนทนากันเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถยืนยันได้ นอกจากว่าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงจริงๆ เป็นคนที่ สังคมจับตาจริงๆก็อาจจะนั่นได้อยู่นะครับ โอเคครับพี่นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้เรามาจับตาดูว่า คืนนี้นะครับแป้งจะปากแจ๋วอีกไหม เราก็ FC ก็เข้าไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวไปเชียร์มันผมเห็นคอมเมนต์หลายคนนี่มัน FC เรานี่หว่า นะครับ